ขาตึงจังเลยเนี่ย ใครมีปัญหานี้บ้างคะ ปวดขาขาตึง เดี๋ยววันนี้พีชรวมท่าแก้ขาตึงไว้ให้ค่ะ ขาตึงจังเลย ค่อยเตะขาไปข้างหลังช้าๆค่ะ และใช้การกลิ้งคลึงแบบนี้ค่ะงอเข่าแบบนี้เลยนะคะ ดึงเข่าค่ะ เข้าหาลำตัวอย่างนี้เลย โน้มลำตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขาไม่ตึงแล้ว สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้นะคะพีชเอาใจคนที่มีปัญหาขาตึงปวดขานะคะ โดยวันนี้พีชก็จะมีท่าที่หลากหลายเลย แก้การปวดขาหรือขาตึงได้หลายส่วนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพีชด้วยค่ะ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อหน้าขากันค่ะ อุปกรณ์นะคะ อาจจะหาที่จับที่มั่นคงนะคะ เป็นเก้าอี้ก็ได้หรือเป็นขอบเตียงขอบโต๊ะได้หมดค่ะ โดยข้างที่เราต้องการยืดนะคะ ให้เรางอขาในลักษณะนี้เลย ใช้มือค่ะ จับข้อเท้าไว้นะคะ จากนั้นค่ะท่านี้นะคะ ให้เราค่อยๆเตะขาไปข้างหลังช้าๆค่ะ โดยที่ให้รู้สึกตึงด้านหน้านะ เนี่ยค่ะ keyword ของท่านี้นะคะ ระหว่างที่เรากำลังเตะขาไปเนี่ย เราจะไม่แอ่นตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ให้เราตัวตรงไว้ ค่อยๆเตะขาไปช้าๆค่ะ ให้รู้สึกตึงเท่าที่ทนได้นะคะ แล้วก็ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วิค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ แล้วก็สลับไปอีกฝั่งค่ะ โดยทำทั้งสองฝั่งนะคะ วันเซตหนึ่งค่ะทำทั้งหมด 5 ที วันหนึ่งก็ทำทั้งหมด 3 เซตค่ะ ท่าที่2นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกันค่ะ โดยท่านี้นะคะให้เราค่ะนั่งเลย จากนั้นนะคะ งอขาข้างนึงค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ เหยียดขาข้างที่ต้องการยืดตรงแบบนี้ค่ะ เข่านะคะ กดติดเตียงไว้นะคะ หรือว่าติดเบาะของเราไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ลำตัวตรง ค่อยๆโน้มมือไปค่ะ โน้มลำตัวไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสว่ามือต้องถึงนะคะ เอาตัวนะคะ ให้ตรงแล้วค่อยๆโน้มตัวไปค่ะลำตัวไปนะ โดยที่ขาห้ามลอยนะคะ ตรงนี้ให้รู้สึกตึงหลังขาตรงนี้ค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ แล้วเราก็สลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยท่านี้นะคะให้ทำทั้งหมดนะคะ 5 ทีค่ะ แล้วก็วันหนึ่งนะคะทำทั้งหมด 3 เซตค่ะ ท่าที่3นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อด้านข้างกันค่ะ โดยท่านี้นะคะให้เรานะคะ เอาขาไขว้ข้างหนึ่งลักษณะนี้เลยค่ะ ข้างที่ต้องการยืดนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ ดึงเข่าค่ะ เข้าหาลำตัวอย่างนี้เลย จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านข้างมากเลยค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะก็สลับ2ฝั่งค่ะ วันหนึ่งนะคะทำทั้งหมด 5 ทีจำนวน 3 เซตต่อวันค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ เราจะมายืดขาหนีบด้านในกันค่ะ กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ โดยเริ่มแรกค่ะ ให้เรานะคะ เอาขาประกบกันแบบนี้เลย แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวนะคะ กดเข่าค่ะ ตรงนี้สังเกตว่าเข่าจะลอยนะ บางคนที่ตึงเยอะค่ะ ให้เรากดลงติดพื้นให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ จากนั้นค่ะ อาจจะเพิ่มความยากในการโน้มลำตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณขาหนีบด้านในมากเลยค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ ซึ่ง 20 วินาทีนะคะ ทำแบบนี้ 5 ครั้ง วันหนึ่งทำ 3 เซตต่อวันค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อน่องกันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็คือกำแพงหรือฝาผนังก็ได้ค่ะ ให้เรานะคะจับฝาผนังแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ข้างที่ต้องการยืดให้เราเหยียดตรงค่ะ ปลายส้นเท้านะคะ ชี้ตรงนะคะ จะไม่มีการหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ บางคนอาจจะถ้ายังทำไม่ถูกเนาะ อาจจะวางตรงบริเวณที่มีเส้นได้ค่ะ แล้วว่าส้นเท้าชี้ตรงแบบนี้เลย จับไปค่ะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะงอแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ โน้มลำตัวแบบนี้ค่ะ แต่จะไม่โน้มตัวแบบนี้นะคะ โน้มคือการงอเข่าแบบนี้เลย ให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องนะคะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อน่องตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมายืดอีกกล้ามเนื้อน่องที่อยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะ ก็คือให้เรานะคะ ท่านี้คือให้เรานะคะ งอเข่าค่ะ คล้ายๆท่าเมื่อกี้เลย แต่เพิ่มเติมคือการงอเข่าค่ะ งอเข่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะสลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยข้างหนึ่งนะคะทำทั้งหมด 5 ทีค่ะ วันหนึ่งทำ3เซตต่อวัน ท่าที่ 6 นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อหน้าแข้งกันค่ะ โดยข้างที่ต้องการยืดนะคะ ให้เรางอเข่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ จับข้อบริเวณข้อเท้าไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ หมุนข้อเท้าเข้าหาลำตัวเลย จะรู้สึกตึงบริเวณหน้าแข้งค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะทำทั้งหมดนะคะ 5 ทีค่ะ วันหนึ่งทำ3เซตต่อวัน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าท่านี้มันยังยืดไม่ค่อยโดนตัวหน้าแข้งนะคะ พีก็จะแนะนำเป็นตัว roller ค่ะ ซึ่งถ้าตัวพวก roller พวกนี้ก็สามารถที่เอาไว้ช่วยคลายคลึงได้เนาะ อย่างเช่น อย่างหน้าแข้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ ให้เราวางหน้าแข้งไว้เลย และใช้การกลิ้งคลึงแบบนี้ค่ะ กดน้ำหนักตัวไปนะคะ ทำประมาณ 1-2 นาทีค่ะ นวดคลึง ก็จะเป็นการที่ช่วยลดอาการตึงบริเวณหน้าแข้งได้เหมือนกันค่ะ ขาไม่ตึงแล้ว ใครนะคะที่มีปัญหาขาตึงก็อย่าลืมนำท่าบริหารงานนี้ไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะมีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาใน Facebook มนุษย์ตึงได้เลยค่ะ วันนี้พีชต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย